เฮ้ยโอ้โห เอ้ยอืด อืด อืดพ่อครับสนุกครับพ่อ พ่อครับสนุกมากเลยครับ ให้ดู สวัสดีครับ ช่องพลายมิ่งมงคลครับผม วันนี้เป็นอีกวันครับ ที่อากาศน่าจะร้อนกลางวันนะครับดู เสียเรา <laughs> กินนมมักโชขาห้าอยู่เรื่อยเลยไอ้มาละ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 เฮ้ย พี่ดาวสู้ผมเนี่ยว่าพี่ดาว นี่แข่งกับแข่งกับดาวดีกว่าเนาะ <laughs> ดาวด้อยกว่าตรงนี้แหละ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ความสุขนี่ ดูครับวันนี้มีสระน้ำด้วยใกล้ๆด้วยครับ <laughs> วิ่ง หูกลางหางชี้เลยเมื่อกี้ มิ่งครับมิ่ง น้องมิ่งครับ
Nope.
มาพ่อแล้วน้องมิ่งครับ
Nope.
น้องมิ่งครับ
Nope.
เฮ้ย จักจังดอกพ่อก็ได้ มาแล้วก็แล้วนี้ผมนี่เนาะ เนี่ยมาทำไม เฮ้ย ให้เจ้าจะเอาลูกไข่ไปใช้อีก <laughs> ฮะพี่อ้วนเจ้าจะเอาลูกไข่ไปใช้อีกโอ้ ดูครับดูนี่กำลัง รู้สึกว่าจะง่วงป่ะไม่รู้ <laughs> มาแล้วนะครับมาแล้ว เมื่อไหร่จะมาเนาะ อารมณ์มาแล้วอารมณ์มายังครับ ยังไม่ได้อารมณ์เลย มีอะไรจะเฝ้าเฮ็ดอารมณ์กันพ่ออย่าเฝ้าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> อี ยะ ทำไรอ่ะ นี่นะบริเวณเก่าอีกแล้วเขาน่ะ ดู มีมันนี่เร็ว พี่ดูพี่ดีมุสาเตรียมให้นี่เร็วเห็นไหมนี่อะไรนี่ ของเล่นเรานี่เพียบเลยมาเร็ว นี่เร็วมิ่งเร็ว มิ่งครับ มิ่งครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ไอ้ นิ่งครับนิ่งทำอะไรอ่ะ นี่เร็วมามามา <laughs> เออเออเออ เออ แม่ครับผมกินน้ำเลยครับแม่ แม่ครับ แม่ผมขอด้วยครับผม แม่ครับ <laughs> มาแล้ว จะออกมาไม่ออกมาครับนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว อิฉลาเหรอครับอู้เพิ่งได้เปิดคอให้ผมนี่ ออกมาเล่นไหมเขาอยากให้ออกมาเล่นนะมา เจอแล้วครับเจอไหม เจอแล้วเจอแล้ว ยังวะเฮ้ยน้ำด้วยนี่เฮ้ยพ่อ พ่อครับผมเล่นได้ไหมครับ โอ้ยครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เอาไปไอ้ยะ กินน้ำครับโอ้โหจะกินน้ำแล้วอะ บนสูง <laughs> สุดยอดครับสุดยอดเอาบนสูงลูกบนสูงโอ้ ดูครับก็ดูแม่ก็ทำเนาะ กินแล้วเอางวงออกอย่างเงี้ยโอ้โหดูดูดู เอาดูครับโอ้โห เอามิ่งเอาแล้วแต่ลูกจะเล่นเอาเลยลูก พี่ดีมพี่ดิวเตรียมมาให้แล้ว พี่เขาครับเป็นทัชนกแต่ครับพ่อ เดี๋ยวผมขอกินน้ำกันครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด <laughs> อะไรเนี่ยฮะโอ้ยออกไหมนี่ <laughs> ชื่นใจครับผมชื่นใจ ครับเริ่มนะครับเริ่มแล้ว เริ่มย่อตัวแล้ว <laughs> เอาจะล่อมึงเอาเลย ครับหนึ่ง กินน้ำครับ <laughs> รู้จักดูหรือยังอะเราอะ โอ้เลย ไก่ครับ อุ้ยอะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งก้าวแล้วก้าวได้แล้ว ฮึบ นี่ เป็นตาชนกชนะนะคะ มาแล้ว <laughs> เอา คิดลงคือมันลงดีหน่อยเนาะ เฮ้ย ครับก้าวหนึ่งแล้วขาที่สองแล้ว ขาสอง <laughs> อุ้ยเป็นตาชนกชนะนะครับ พ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพ่อ มันมีลูกบอลน้ำมีหมาน้ำตัวนี้ไหม อันนี้ เล่นบอลลมไปก่อนลูก เพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้ออ่างให้เลย <laughs> แพงมาก เข้าเมษาน่าจะประมาณ 3,000 กว่ากับ 4,000 ครับโอ้แพงครับอ่างมันไม่ยืดหยุ่นได้ครับพลาสติก ไม่มีแตกครับ ฮะ เนี่ย ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ อุ้ยช่างหาเนี่ยผมเห็นผมเล่นแต่ครับผม โอ้โหเอาละครับเอาละ สนุกสนานครับ เอามีความสุขครับ เอา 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 สุดยอดครับสุดยอด
แล้วว่าอ่างมันเล็กไปแล้วนั่นนี่
ฮะ
อ่างมันเล็กไปแล้วนั่นนี่
พอดีตัวแล้วมีบอลมีอะไรด้วยไงมันก็เลยดูเล็กอ่ะ แม่ครับ คือหัวใจผมนะครับแม่ ไอ้เอาได้ไหมไอ้ เอา จะออกดีบ่ออกดีวะเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห เอา ครับให้ภาพบรรยายก่อนครับ เห็นเขามีความสุขแล้วก็โอเคครับโอ้ ช้างน้อยกับอาการเล่นน้ำงี้โอ้ ทีเดียว
ระวังลง
ดีไหมสายลูก ไปแล้วไปแล้ว นี่แม่ครับถีจะปากเนาะ พ่อ เออ ระวังโดน ไอ้โอ้โห ไอ้อืด อืด อืดพ่อครับสนุกครับพ่อ พ่อครับสนุกมากเลยครับ ให้ดู เอา ดีออกมาลูกอืด อืด เอาลูกได้ไหมเอา ลูกได้แล้วครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยนะ หนูลองเล่นลูกให้มันเล่นเอง ระวังออกมันถึงน้ำน้ำตรงนี้ นี่อุ้ย นี่ <laughs> เอา โอ้ เอาละครับเอาละคราวนี้เอาละเอาละ เอาละวิ่งชนแล้วครับวิ่งโชว์แล้ว อุ้ย อ๊บ ยึบ ยึบ เฮ้ยมันคือสนุกสนานแต่ครับ ดีพอแล้วลูก ดีพอแล้ว ไม่ต้องฉีดน้อง พี่ดีมพอแล้วลูก เอา โอ้โหลุกได้ครับ ถูกใจเขาละ โอ้ เอา เอาเลยลูกพี่เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย เนี่ย อุ้ยอุ้ย ฮึ ฮึฮึ ฮึเอาใจดิฮึใจดีดิ จีเล่นต่อจีมาเล่นต่อฮึฮึฮึ เอ้ยไปแล้วครับไปแล้วเอ้ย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  จะทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไรครับ เฮ้ยพาวเวอร์ครับ สุดท้าย หนู เนี่ยรู้ว่าสงสัยอยากเล่นต่อรู้แล้ว ทำเป็นมาอุ้ยอุ้ย ไม่นะไม่นะเอา เอา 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 โอ้ครับขอบคุณ FC ครับที่ให้ สระเป่าลมมาให้น้องมิ่งได้สนุกสนานครับ เห็นก็มีความสุขก็โอเคครับน้องโอ้โอ้ล้มล้มลูกล้มเบาๆลูกเบาๆเฮ้ย อันนะอันนะ อันนะเฮ้ย บอลก็อยากจะเล่นดีมดีมดีม บอลก็อยากจะเล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้สึกอาการหวงครับหวง เฮ้ย ยังไงเอ้ยเอ้ย อ่ะมันขึ้นนมแต่พ่อ ครับมันขึ้นนมนะครับ เอ้ย เอาเอาเอาอึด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 โอ้วิ่งอึดอึดเอาเต็มที่เลยครับ เพื่อเราเลยครับลูกเล่นเลย <laughs> เอา พ่อครับ พ่อครับ ผมขอเล่นเม็ดมือได้ไหมครับ ผมขอเล่นทั้งวันได้ไหม พ่อวันครับ ดูม้าครับ เอ้ยจะตายหรือเปล่าม้าลงมาก็ตายไปแล้วตัวหนึ่ง เอาเอา เอา อี เอาลูกเอาอืด อืด อืด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพลายมิ่งมงคลครับผม เข้ามาชมกันเยอะๆครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยครับ ขอบคุณ เจ้าของ สระปลาลมวันนี้ครับ FC จากชุมพรนะครับ จากที่ได้ให้ม้าครับ เป็นเพื่อนเล่นของ มิ่งมงคล ครับ คุณเจ้าของสถานที่ครับบ้านคุณตาพริกครับ ที่ ทำให้มีเจ้าช้างน้อยเชือกนี้ ลืมตามาดูโลกและสร้างความสดใสมีความสุขให้พวกเรานะครับ ขอบคุณครับ